อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ลวก เดี๋ยวราด
อ้าวนะครับ วันนี้สวัสดีเป็นทางการแม่เรา สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เมนูอะไรแม่
มะพร้าวยอดมะพร้าวยำค่ะ
ยำยอดมะพร้าวอ่อน
ใช่
ดูกล้องแม่หันไปทางกล้องเลย <laughs> แม่ยัง ไม่ชินกล้องนะครับอย่าว่ากันนะครับ วันนี้ก็ มา เรามาทำเมนูวันหยุดกันยำยอดมะพร้าวอ่อนใส่แล้วมั้งครับแม่
ใส่กุ้งใส่หมู
หมู
นะคะ แล้วก็ไข่
มีไข่
มีไข่ด้วย
ไหน มีกุ้งมีหมูสามชั้น
ค่ะ
มีไข่ แล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดมะพร้าวอ่อนก็เอาไปลวกก่อนนะคะ
แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่มองกล้องครับไม่ต้องหันมามองผม
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้วันหยุดเรามาเมนูยำใช่ไหมยำ
ค่ะใช่ยำ
แล้วก็เรามาทักทายFC ใหม่ที่เข้ามาจากสปป.ลาวนะครับ ขอทักทาย FC ใหม่หน่อยพูดภาษาเขาพูดยังไงแม่สวัสดี
สบายดี
สบายดีสบายดี <laughs> แม่เราไหว้พร้อมกันสบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ขอบคุณ FC ใหม่จากสปป.ลาวด้วยนะครับผมต่อไปแล้วก็ โอ้โหเราไปเที่ยวสปป.ลาวได้นะแม่
ค่ะ
โอ้โห แล้วก็เราก็จะไม่ลืมFC เก่าแล้วด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ช่องเรากัน เดี๋ยว เรามาลองชิมดีกว่าน้ำลายผมไหลแล้วลิ้นพันกันทุกทีเวลา
เนี่ยอาหาร
เห็นอาหารเนี่ย
<laughs>
<laughs> เรามาชิมกันดีกว่าแม่
เอาเลยอร่อยเปล่า
อร่อยไหมดูซิ เอาด้วยหมูสามชั้นคำโตๆกันเลยดีกว่า
นี่แหละอร่อย
อร่อยไหมแม่ชิมพร้อมกันเลยอ่ะแม่ชิมก่อน ให้เกียรติผู้อาวุโสก่อนนะครับโอ้ให้แม่ชิมก่อน
ชิมมันใหญ่
อ้าวเรามาโชว์กันเลยแม่โอ้สามชั้นเด้งๆ
อร่อยแซ่บ <laughs>
อร่อยแซ่บแซ่บอีหลีเดอร์ <laughs> เมนูวันนี้ ตามด้วยกุ้งเสือตัวด้วยกุ้ง ลวกสดๆ แม่เรากินกันเลยกินโชว์กันเลยวันนี้ กินไปกินมานี่หยุดไม่อยู่จริงๆนะ ไม่ได้คุยเลยนะเนี่ยวิแว่นก็ลืม ตายแล้ว หยุดไม่อยู่นะอร่อยจริงๆอ่ะ ขอไข่เลย สักใบหนึ่ง ครึ่งใบเลยไม่ใช่ใบหนึ่ง พูดไม่ออกเลย <laughs> เต็มปากเต็มคำ อร่อยมากเลย เป็นเมนูที่ เด็ดมากนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นยอด มะพร้าวอ่อน ยอดมะพร้าวอ่อนนี้ทำยังไงอะแม่ล้างยัง
ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้ม ไปลวกลวกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ลวก
กรอบนะ กรอบอร่อยล้างเกลือป่ะแม่
ล้าง ล้างเกลือหน่อยมันจะได้ไม่ขม
ล้างเกลือนะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะเมนูนี้ผมว่าเด็ดมากเลย แม่เขา นั่งทำการบ้านทั้งคืนนะเนี่ยเอาใจ <laughs> เอาใจ FC นั่งทำการบ้านทำเมนูนี้ วันหยุด แม่ก็จะมาทำให้เราทาน <laughs> เราไม่ทำเอง เรารอกินอย่างเดียวตอนนี้ เอาอีกสักคำหนึ่งแม่เรามากิน
เอาเลยเอาเลย
กุ้ง
อร่อยไหม
อร่อยกุ้งสดๆกุ้งซื้อมา ตากล้องผมน้ำลายไหลอีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ แม่ปิดคลิปให้หน่อย
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมแม่
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยเนาะ
ค่ะติดตามด้วยค่ะ
เหมือนเดิม
นะ
ก็นั่นแหละครับก็เมนูนี้ก็ทำให้มีความสุขดีวันหยุดเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ ช่องเกียรติกุมพีพงศ์นะครับก็แล้วคลิปหน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่โอเคครับแม่สวัสดีกัน
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสบายดี
สบายดีนะคะ <laughs>
วิธีกดติดตามช่อง เกียรติกุมพีพงศ์นะครับเข้าไปในหน้าจอที่เขียนว่า YouTube นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ YouTube แล้วก็ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าเกียรติกุมพีพงศ์สระเอ กอไก่ สระอี ยอยักษ์ รอเรือ ต่อเต่า สระอิ เว้นวรรคครับ กอไก่ สระอุ มอม้าขึ้นแล้วนะครับคำว่าเกียรติกุมพีพงศ์นะครับหาไม่ยากแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ จะเจอช่องผมเกียรติกุมพีพงศ์กดคำว่าติดตามที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็กดกระดิ่งครับ เลือกไปที่ทั้งหมด ก็จะแจ้งเตือนเพื่อนๆไปเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นนะครับนี่คือวิธีการกดติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับ